สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกอีกเช่นเคยนะคะ หายไปสองวันนะคะพี่ๆนะหยุดหนึ่งวันแล้วก็หนูติดธุระเมื่อวานเร่งด่วนนะคะวันหนึ่งนะคะ วันนี้หนูกลับมาแล้วนะคะพี่ๆนะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งแปดเก้านะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะคะ เป็นฉบับ อี พี ปัจจุบันวันพุธที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พระของน้องเป็นพระเหมาตามบ้านพี่ๆสามารถรับชมไปเรื่อยๆก่อนได้นะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจพี่ๆก่อนนะ หากชอบองค์ไหนรายการไหนนะคะ แจ้งหมายเลข อี พี แล้วตามด้วยหมายเลขรายการที่พี่ๆชอบได้เลยนะคะ วันนี้นะคะมีพามาแบ่งปันพี่ๆนะคะ หลากหลายรายการนะคะ สองราคาด้วยกันนะคะ รายการที่หนึ่งจนถึงรายการที่สามสิบเก้านะคะ ทุกรายการเลยนะพี่นะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่สิบเป็นต้นไปราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ๆสามารถเลือกชมก่อนตัดสินใจได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อสายด่วนสายตรงค่ะ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ หากพี่ๆท่านไหนฟังไม่ทันฟังไม่ชัดเจนนะคะ น้องทิ้งเบอร์โทรพร้อมลิงก์ไลน์ที่ชัดเจนนะคะ ไว้ให้ใต้แสดงความคิดเห็นของ อี พี นี้แล้วนะพี่นะ พี่ๆสามารถดูได้ละด้านด้านล่างได้เลยนะคะ จะปิดด่วนโทรสายด่วนนะคะ หรือว่าแอดไลน์ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทาง หนึ่ง รายการขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ สอง รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ สามารถรวมกันได้นะคะ ไม่ว่าจะราคาไหนนะคะ สอง รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ หากพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนเงินนะคะ จัดส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ไม่ว่าจะกี่รายการก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆนะ ส่งฟรีให้เลยนะคะ จัดส่งเป็นแบบด่วน อี เอ็ม เอส ใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยของปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะคะ ก่อนจะไปรับชมด้วยกันนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ มาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะไปเริ่มที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ เป็นพระท่ากระดานนะคะ พระกุเก่าค่ะ ท่ากระดานค่ะ นี่นะคะ เลี่ยมกรอบปิดหลังนะคะ พี่ๆนะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หนึ่งค่ะ นี่นะคะ สำหรับรายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทค่ะพี่ ต่อไปค่ะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ หลวงพ่อพรหมค่ะ หลวงพ่อพรหมนะคะ สวยๆเลยนะพี่นะ รายการที่สองค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้งได้เลยนะคะ อี พี หนึ่งแปดเก้า นะคะ ตามด้วยหมายเลขรายการที่พี่ชอบได้เลยนะพี่นะ รายการที่หนึ่งจนถึงรายการที่สามสิบเก้านะคะ ทุกรายการสามร้อยบาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองค่ะ หลวงพ่อพรหมนะคะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่สามค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่สี่เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ สำหรับรายการที่สี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะคะ เหรียญครูบาศรีวิชัยค่ะ รายการที่ห้าเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะ สามร้อยบาทนะคะพี่ๆนะ เหรียญครูบาค่ะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเหรียญปราบฮ่อจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชนะคะ รายการที่หกค่ะ สามร้อยบาทนะพี่นะ เหรียญปราบฮ่อค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเก่าๆค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเก่าๆค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเหรียญหลวงพ่อโตหน้ากากทองค่ะ วัดพนัญเชิงกรุงเก่านะคะ รายการที่แปดค่ะ สามร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเหรียญหลวงปู่ไข่เลี่ยมกรอบค่ะ รายการที่เก้าเหรียญหลวงปู่ไข่พร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ ปู่ไข่องค์นี้นะคะ รายการที่เก้าค่ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะ รายการที่สิบเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ สามร้อยบาทค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมองค์นี้นะคะ รายการที่สิบนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สองสี่หกหกค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ พระอุปคุตนะคะ รายการที่สิบสองค่ะ เป็นรูปหล่อโบราณอุปคุตนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสองค่ะ นี่ค่ะสำหรับรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามเป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่สิบสามนะคะพระปิดตานะคะสามร้อยบาทค่ะ ด้านหลังนะคะ ชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้งหมายเลข อี พี แล้วตามด้วยหมายเลขรายการที่พี่ๆชอบได้เลยนะคะ รายการที่หนึ่งจนถึงรายการที่สามสิบเก้าทุกรายการสามร้อยบาทนะคะพี่ๆนะ รายการที่สี่สิบเป็นต้นไปราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ๆวันนี้นะคะมีสองราคาด้วยกันนะคะมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ รับชมดูก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อโสธรหน้ากากทองค่ะ รายการที่สิบสี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้าเหรียญหลวงพ่อแก้วค่ะ รายการที่สิบห้านะคะสามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกเหรียญหลวงพ่อจาดหน้ากากทองค่ะ รายการที่สิบหกนะคะพ่อจาดหน้ากากทองค่ะสามร้อยบาทนะคะ องค์นี้รายการที่สิบหกค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อจงพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะพ่อจงพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะสามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดเหรียญหลวงปู่แพ้วค่ะ รายการที่สิบแปดเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ วัดกำแพงแสนค่ะ รายการที่สิบแปดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้าเหรียญหลวงพ่อไปค่ะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่สิบเก้าค่ะ สามร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ สำหรับรายการที่สิบเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อไปค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะพี่นะ ถัดมารายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบเหรียญหลวงพ่อเพชรลงยาค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ พ่อเพชรลงยาค่ะ สามร้อยบาทค่ะ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ สวยๆเลยนะคะ เลือกชมดูก่อนได้นะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ ถัดมารายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการที่ยี่สิบสองเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ยี่สิบสองเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ๆนะ ชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้งได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เหรียญพระครูวิทูลธรรมศาสตร์ค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้งหมายเลข อี พี หนึ่งแปดเก้า นะคะ ตามด้วยหมายเลขรายการที่พี่ๆชื่นชอบได้เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะคะ เก็บเงินปลายทางหนึ่งรายการขออนุญาตบวกค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ สองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ รายการที่ถืออยู่นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่เป็นพระสมเด็จนะคะ ลงรักปิดทองค่ะ เก่าๆนะคะ สวยๆเลยนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ สามร้อยบาทค่ะ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เหรียญพระอาจารย์นำค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการที่ยี่สิบหกเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ รายการที่ยี่สิบหกเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ สามร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหน้ากากทองค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ หลวงปู่เอี่ยมหน้ากากทองค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดเหรียญหลวงปู่ศุกร์หน้ากากทองค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ปู่ศุกร์หน้ากากทองนะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้าเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยเก่าๆเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ เลี่ยมกรอบจับข้างนะคะ สามร้อยบาทนะพี่นะ รายการที่หนึ่งจนถึงรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สี่สิบเป็นต้นไปราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ถัดมารายการที่สามสิบค่ะ รายการที่สามสิบเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะคะ รายการที่สามสิบเหรียญหลวงพ่อพุ่มค่ะ นี่นะคะ รายการที่สามสิบพ่อพุ่มสามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดรูปหล่อหลวงพ่อเงินเลี่ยมกรอบค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองค่ะ รายการที่สามสิบสองเป็นพระปากน้ำค่ะ รายการที่สามสิบสองนะคะ พระปากน้ำพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สามสิบสองนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่สามสิบสามค่ะ รายการที่สามสิบสามเหรียญอาจารย์ฟั่นหน้ากากทองค่ะ รายการที่สามสิบสามนะคะ อาจารย์ฟั่นหน้ากากทอง สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่ค่ะ รายการที่สามสิบสี่เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะ รายการที่สามสิบสี่ค่ะ เหรียญท้าวเวสสุวรรณค่ะ วัดจุฬามณีนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สามสิบสี่ค่ะ ปิดด่วนโทรสายด่วนได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์เบอร์โทรได้เลยนะพี่นะ นี่ค่ะ รายการที่สามสิบสี่ค่ะ เหรียญท้าวเวสสุวรรณค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบห้าค่ะ รายการที่สามสิบห้าเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อกันนะคะ รายการที่สามสิบห้าค่ะ สามร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะพี่ รายการที่สามสิบห้าค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกค่ะ รายการที่สามสิบหกหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ รายการที่สามสิบหกปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สามสิบหกนะคะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ สามร้อยบาทนะคะพี่ๆนะ รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดค่ะ รายการที่สามสิบแปดเหรียญหลวงพ่อคงหน้ากากทองค่ะ รายการที่สามสิบแปดพ่อคงหน้ากากทองสามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่งจนถึงรายการที่สามสิบเก้านะคะ ทุกรายการสามร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่สิบเป็นต้นไปราคารายการละเจ็ดร้อยบาทนะคะ รับชมดูก่อนได้นะคะ ก่อนตัดสินใจดูให้ชอบดูให้ใช่ ดูให้ถูกใจพี่ๆก่อนนะ องค์นี้รายการที่สามสิบแปด สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้าค่ะ รายการที่สามสิบเก้าเหรียญหลวงพ่อดิ่งหน้ากากทองค่ะ รายการที่สามสิบเก้าพ่อดิ่งหน้ากากทองนะคะ องค์นี้สามร้อยบาทค่ะ รายการสุดท้ายของสามร้อยบาทนะคะ พ่อดิ่งหน้ากากทองค่ะ สวยๆเลยนะพี่นะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบเป็นต้นไปราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ มาค่ะ รายการที่สี่สิบองค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ เลี่ยมกรอบนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่สิบค่ะ สวยมากนะคะ องค์นี้นะ เลี่ยมกรอบจับข้างนะคะ รายการที่สี่สิบ เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหนุมานแกะค่ะ พร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะพี่นะ องค์นี้เจ็ดร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ คมชัดสวยงามนะคะ พี่ๆนะ ยังไม่ทันส่องก็คือเด่นออกมาจากกรอบแล้วนะพี่นะ องค์นี้ค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ด เจ็ดร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบสองค่ะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นพระปิดปิดตานะคะ ปิดทองด้านหน้านะคะ เก่าๆนะคะ รายการที่สี่สิบสองค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ พระปิดตาองค์นี้นะ นี่ค่ะ รายการที่สี่สิบสอง เจ็ดร้อยบาทค่ะ ขออภัยนะคะ ด้านหลังนะพี่นะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบสามค่ะ รายการที่สี่สิบสามเป็นพระกิ่งปรเวศค่ะ รายการที่สี่สิบสามพระกิ่งปรเวศเจ็ดร้อยบาทค่ะ องค์นี้เจ็ดร้อยบาทนะคะ พระกิ่งปรเวศนะคะ ใต้ฐานค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ สี่สิบสาม นะคะ เจ็ดร้อย บาทค่ะ พระกิ่งปรเวศค่ะ ต่อไปรายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ค่ะ รายการที่ สี่สิบสี่ ค่ะ เป็นหลวงพ่อแดงนะคะ หลวงพ่อแดงเลี่ยมกรอบจับข้างค่ะ เจ็ดร้อย บาทนะคะ รายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ค่ะ รายการที่ สี่สิบสี่ ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงเก่าๆค่ะ องค์นี้ เจ็ดร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะพี่ๆสำหรับ อี พี นี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ น้องนะคะฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ น้องฝากช่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ช่องนี้นะคะ ช่องของน้องนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าวันนี้นะคะน้องพูดผิดหรือทำผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ กราบสวัสดีค่ะ